ええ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 え。
สวัสดีทุกคนอีกครั้ง ตอนนี้ทุกคนอยู่กันกับคลิปสัปดาห์นี้มี Travel เริ่มต้นเดือนแห่งความรักกับสปิริตที่มาจากซีซั่น Light Seeker สปิริตตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Piggyback Lightseeker ซึ่งชื่อของเขานะคะก็บอกก็รู้เลยนะว่ามาจากซีซั่นอะไรนะ สำหรับตำแหน่งของเขานะจะอยู่ในด่านที่ชื่อว่า Isle of Dawn เพื่อนๆเข้าประตูด่านที่หนึ่งไปได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะให้เดินทางผ่านถ้ำตรงนี้ไป จากนั้นนะคะก็บินออกมาทางด้านซ้ายมือ บินตรงมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มายังเนินอันที่สองตรงนี้นะ นี่ เราก็จะเจอเข้ากับทางเข้าเล็กๆตรงนี้เลยค่ะ และสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะคะ ก็แนะนำให้ไปเก็บสปิริตประจำด่านในด่านป่าฝนอย่างน้อย สาม ตัวนะคะ ถึงจะสามารถเข้าไปในถ้ำนี้ได้ ซึ่งเราเองเนี่ยได้ทำตำแหน่งของสปิริตในด่านนี้เอาไว้แล้ว ยังไงเพื่อนๆก็ลองค้นหาใน playlist ของช่องได้เลยนะ เอาล่ะในส่วนของ Quest Travel ตัวนี้นะคะ จะเป็นการลากแสงไฟไปตามจุดต่างๆเพื่อนๆจะได้เจอกับการหาทำของสปิริตตัวนี้กับเพื่อนๆของเขานะคะ จนมีที่มาเป็นท่าประจำตัวนั่นก็คือท่าขี่หลังนั่นเอง ซึ่งท่านี้นะคะจะใช้สำหรับอัพเลเวลความสนิทกับเพื่อนเท่านั้นนะ ส่วนสายโซโล่ใช้บ่ได้เด้อ โอเค มาดูในส่วนของไอเทมหลักกันบ้างนะ เริ่มที่หน้ากากกันก่อน หน้ากากอันนี้นะคะจะมีมาร์กแต้มใต้ตาสีน้ำเงิน บอกเลยว่าถูกใจสไตล์คนนอนน้อยอย่างเรามากๆ ไอเทมต่อมา so cute so ใจไม่แพ้กัน กับทรงผมทรงซาลาเปาที่มัดจุกหนึ่งอันกลางหัว มาพร้อมกับปักปิ่นให้เรียบร้อย เป็นทรงผมที่ใช้ได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงเลย และไอเทมหลักชิ้นสุดท้ายนั่นก็คือผ้าคลุมนั่นเอง เอกลักษณ์ของผ้าคลุมอันนี้นะคะ ก็จะมีการคลุมโทนสีน้ำเงิน แล้วก็รูปลักษณ์ของเขาก็จะมีความคล้ายกับดอกไม้เลยค่ะ ซึ่งถ้าใครยังไม่มีผ้าคลุมสวยๆใส่ หรือว่าถ้าเราเนี่ยเป็นคนเข้มๆ ต้องชอบอะไรที่มันแบบเข้มๆนะคะ แนะนำว่าให้แลกเก็บเอาไว้ได้เลยนะ และนี่เป็นราคาและจำนวนเทียนที่ต้องใช้ในการแลกของค่ะ ทั้งหมดนี้มีเวลาจำกัดอยู่เพียงแค่ สี่ วันเท่านั้น สองถึงห้า กุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นวางแผนฟาร์มเทียนดีๆ แล้วก็อย่าพลาดไอเทมสวยๆแบบนี้ไปนะคะ เอาล่ะ หวังว่าจะครบถ้วนแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย